สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ลุงเซนก็พามาจุ่มการ์ด Saint Seiya นะครับเพิ่งผลิตมาออกใหม่เลยนะครับ โดยบริษัท Animate Print and Design นะครับ ถ้าเพื่อนซื้อเป็นแพ็คนะครับ ก็จะเป็นกล่องแบนๆแบบนี้นะครับ แพ็คละ 50 บาท ข้างในจะมีการ์ดเลเซอร์ใบใหญ่เท่าหน้าเลยนะครับ 1 ใบ แล้วก็ใบขนาดปกติอีก 3 ใบนะครับ แต่ถ้าซื้อเป็นกล่องนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 12 แพ็คนะครับ ราคาแพ็คละ 50 บาท กล่องละ 600 บาทนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือนายอิน C1 นะครับ แล้วก็สั่ง 7-Eleven ออนไลน์ก็ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวแล้วคิดว่านะครับ คุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าสินค้า Saint Seiya เนี่ยครับ เป็นการ์ตูนในดวงใจของผม แล้วก็เชื่อว่าของอีกหลายๆคนนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นการ์ดใบใหญ่ที่แถมมาเนี่ยครับ จะเป็นเลเซอร์นะครับ ทุกใบเลย เพราะนั้นเราไม่ต้องไปลุ้นนะครับว่าจะได้ของปกติหรือของ rare นะครับ แต่ถ้าเป็นการ์ดใบเล็ก 3 ใบที่แถมมาเนี่ย ก็จะมีระดับอยู่นะครับ ตั้งแต่ระดับปกตินะครับ แทนค่าด้วยตัว N หรือ normal แล้วก็มาเป็นระดับ R หรือ rare นะครับ แล้วก็เป็น SR super rare SSR super special rare แล้วก็เป็นที่หายากสุดก็คือ UR หรือ ultra rare นั่นเองนะครับผมคิดว่าเซตนี้ดีเพราะว่าเขาแถมซองใส่การ์ดมาด้วยทำให้เราไม่ต้องไปซื้ออัลบั้มใส่แล้วนะครับผมสามารถเก็บได้เป็นคอลเลกชันสวยงามนะครับ ก็ถ้าเพื่อนสนใจนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับคลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็มาแนะนำคิดว่าเพื่อนๆที่รักในการ์ตูน Saint Seiya น่าจะชอบนะครับ ยังไงพบกันโอกาสต่อไปจะมารีวิวของเล่นอื่นๆให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ